นะครับยังเคลียร์ไม่ได้นะครับ แต่เราก็ต้องยอมรับเราเป็นประเทศเล็กๆและเราก็ต้องคบค้าสมาคมกับสหรัฐถ้าการเจรจาจริงๆแล้วเนี่ย ระหว่างเขมรกับไทยเนี่ยผมว่าสหรัฐแน่เลือกไทยนะ นะครับเพราะ ช่วยเหลือเกื้อกูลกันมาเนี่ย จะเป็นร้อยปีแล้วนะกับสหรัฐเนี่ยนะครับช่วยเหลือเกื้อกูลกันมาจะเป็นร้อยปีแล้วนะครับ แล้วมันก็ต้องฟัง เวลาสหรัฐพูด ถ้าไม่ฟังเลยก็ไม่ได้ละครับถ้าไม่งั้นเดี๋ยวแม่นไปให้จรวด missile เขมรก็เดือดร้อนเราอีกนะครับ หรือว่าไอ้ไอ้จรวด ระยะไกลเนี่ย ถ้าเขมรแม่งคุยไม่รู้เรื่องนะสหรัฐก็ส่งมอบอาวุธให้เราเนี่ยนะครับเราก็ตั้งเป้าไปเลยโน่นบ้านฮุนเซนเลยนะครับไม่ต้องเอาเครื่องบินไป คือ ผมว่าจริงๆนะ ถ้าไอ้เหี้ยฮุนเซนไม่ตายเนี่ยมันไม่จบหรอกครับ นี่มันแก่ขนาดนี้นะ ใส่รองเท้าแตะนะมันยังนั่งบัญชาการรบและทหารเขมรชายแดนเนี่ยเขาไม่ชอบฮุนเซนหรอกครับ เหมือนกับผมเป็นแม่ทัพรบอยู่เนี่ยเดี๋ยวก็โทรศัพท์มาแล้วเฮ้ยมึงยิงยิงเข้าไปมึงบุกเข้าไปนะครับไอสัตว์ตัวมันแดกวายอยู่ที่บ้านนะ ถ้าฮุนเซนคุณว่าคุณเป็นนักรบจริงรบมาครึ่งชีวิตจริงมึงใส่ชุดเครื่องแบบสิออกไปบัญชาการแนวหน้าโน่นต้องไปเสี่ยงกระสุนปืนใหญ่ไปเสี่ยงลูกระเบิดไอ้อย่างนั้นผมจะชื่นชมคุณว่าเฮ้ยแจ๋วเว้ยท่านฮุนเซนนี่นักรบเว้ย ไอ้เหี้ยนี่เห่าอยู่ที่บ้าน พูดอยู่ที่บ้าน นะครับและโทรศัพท์ไปหาแม่ทัพคนโน้นแม่ทัพคนนี้ จนแม่ทัพ ยศระดับพลตรี ต้องเสียชีวิตในสนามรบคนหนึ่งเนี่ยผมไม่รู้ว่าฮุนเซนมึงจะเอาเงินที่ได้ไปจากบ่อน ให้แม่ทัพคนนี้กับครอบครัวเขาสัก สิบล้านบาทหรือเปล่าก็ไม่รู้มันแม่นไม่ให้หรอกครับ แล้วตั้งแม่ทัพคนใหม่มา ชื่อพลจัตวาอะไรก็ไม่รู้ แม่ผมก็ไม่อยากดูนะครับอายุแปดสิบเก้า ไอชิบหาย ถ้าอย่างนี้กูก็จะแพ้มึงสิมึงเอามัมมี่มา เนี่ยเขมรมันเวรอย่างเงี้ย คือผมดูภาพท่านแล้วนะหนึ่งท่านอายุแปดสิบเก้ากูดูไอ้เหี้ยนี่มันศพฉีดยานี่ว่า มึงเอาศพฉีดยามาบัญชาการรบ เราไม่ได้ไปดูถูกนะครับแต่ว่ากูคิดว่ากูหล่อกว่ามึงก็แล้วกัน ทำไมเขาตั้งคนนี้มาไหม หนึ่งตั้งมาในนาม ตั้งมาในนามอาจจะพูดไม่ได้ แล้วด้วยซ้ำไปนะครับแต่คนสั่งการให้ยิงจริงๆเนี่ยมันฮุนเซนไง นะครับสั่งตรงไปที่ผบพลผบพันผบร้อยได้เลย ทุกคนในเขมรแม่งกลัวฮุนเซนทั้งนั้นครับ และตั้งแกมาได้แกอายุแปดสิบเก้าแล้วเวรแท้ๆเลย โอ้ยจริงๆเลยคนอายุแปดสิบเก้าแล้วผมอายุเจ็ดสิบเนี่ยแม่เมื่อเช้ารีบลุกมาหน่อยยังปวดหลังยอกหลังเลยนะ และแปดสิบเก้านี่ แต่ผมดูแล้ว จริงๆครั้งแรกมองเห็นภาพแล้วเอ้ยไอ้เหี้ยนี่ศพฉีดยาหรือเปล่าวะ โอ้โห หรือไม่มีตัวคนแล้วก็ไม่รู้แต่อย่าไปประมาทนะครับอย่าไปประมาทเขาอาจจะเป็นทหารเขมรแดงเก่า และเชี่ยวชาญการรบชำนาญในพื้นที่สมรภูมิตรงนี้ก็ได้นะครับมา ไอ้พลจัตวาอะไรที่มานี่นะ ผมว่าถ้าเจอเขานะ ถ้าเจอเจอเขาเนี่ยไอ้เหี้ยผมตกใจหงายท้องวิ่งหนีก่อนเลย <laughs> นะครับตกใจหงายท้องวิ่งหนีก่อนเลยเราตะลึงอ่ะเฮ้ยไอ้เหี้ยแม่งเดินได้ยังไงวะเนี่ยนะครับ เหมือนกับเขาเอาประทานโทษนะเหมือนเขาเอาซากศพมาแล้วมามัดให้หุ่นทหารให้เดินได้อย่างนั้นเนี่ย นะฮะ ไอ้โอ้ยท่าน คุณไปแช่งเขาไม่ได้ว่าทำเป็นปุ๋ย คือท่านนายพลจัตวาท่านนี้นะถ้าเกิดเสียชีวิตจริงเนี่ยไม่ต้องฉีดยาศพก็ไม่เน่าเพราะผอมขนาดนั้น คือไม่ต้องฉีดยาครับศพไม่เน่าอย่าไปโดนลูกปืนใหญ่เก็บเศษไม่ได้กันแล้วกันนะครับ ไม่มันก็มองไปได้ไอ้เหี้ยมึงส่งทหารผีดิบมาสู้แล้วเนี่ย ไอ้ฮุนเซนมึงเล่นวิชามาในหมอผีเขมรเนี่ย คือ คือมองตอนนี้หมอผีเขมรขึ้นไปแล้วครับสวดมนต์อะไรแต่งชุดตาฤาษีแล้วแล้วส่งพลจัตวานี้มา มันมัน โดยหลักแล้วมันเป็นไปไม่ได้เลยครับ ข้อเท็จจริงนะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะส่งคนอายุแปดสิบเก้ามา นอกจากไอ้นายพลจัตวาคนนี้มันเป็นหมอผี เป็นหมอผีและวิชาอาคมมันเข้มขังนะครับ มันต้องมีดีที่เขาถึงตั้งมันมาน่ะนะฮะ โดยพื้นฐานของประชาชนสองประเทศเนี่ยเขาไม่โกรธกันนะ คนไทยกับคนเขมรนี่เขาไม่โกรธกันนะเขาดีกันนะครับ เขาดีกันนะครับแต่มันมาเกิดจากผู้นำของทั้งสองประเทศเนี่ย นะครับไม่ถูกกันนะครับไม่ถูกกันและเอามาทำให้ชาวบ้านเดือดร้อน